กับสวัสดีครับแฟนๆเพื่อนทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ถ้าได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์ นะ ที่เรียกกันเป็นพุทธศิลป์ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ องค์นี้ก็ พระเกศค่อนข้างจะสั้นนะครับก็จะเห็นชายจีวรชัดเจนนะ พิมพ์พระประธานเนี่ยนะครับจะมีริมชายจีวรเนี่ย ชัดเจนพระเกศจรดซุ้มนะครับค่อนข้างสั้น นะ ซุ้มโยเล็กน้อยนะครับโยไปทางด้านซ้ายมือ นี่คือพิมพ์ใหญ่ ไม่มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับพิมพ์นี้ ด้านซ้ายเนี่ยด้านขวาเนี่ยจะมีขอบเส้นเล็กน้อยนะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากมายนะครับเพราะการตัด ของบล็อกพิมพ์นะครับ มันไม่เป็นสาระสำคัญอะไรเลยนะในการดูพระสมเด็จของแท้เนี่ยนะครับ อย่าไปเชื่อไอ้กากมะพร้าวนะ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยนะให้ความสำคัญเป็นพิเศษอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอย่าไปเชื่อ โกหกทั้งเพนะครับ ความสำคัญที่สุดก็คือเนื้อเนี่ยนะครับก็คือ DNA มวลสารหลักเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุด สิ่งที่เราจะพิจารณาได้มากที่สุดในองค์พระนะครับ ไม่ใช่เม็ดดำเม็ดแดงนะ เม็ดมวลสารพวกนี้ก็ดูเป็นองค์ประกอบเป็นมวลสารรองนะครับ มวลสารที่มีอยู่กี่อย่าง1ปูนเปลือกหอยนะครับ 70% 2ตัวประสานน้ำมันน้ำว่าน นะครับ3ก็คือมวลสารรองนะครับชิ้นว่านเม็ดผง เม็ดดำเม็ดแดงอะไรต่างๆนะครับ นะอีกอย่างนึงก็คือผงช็อกหรือผงพุทธคุณนะครับ มีอยู่ในองค์พระสมเด็จทุกองค์ ที่เขาเขียนนะครับบนกระดานชนวนใช้ช็อกนี่แหละนะ ผงช็อกนี่แหละ แล้วก็ลบนะครับใส่ถ้วยไว้มาผสมตอนที่ทำพระก็เรียกว่าผงพุทธคุณนะครับไม่ใช่เป็นเม็ดผงนะ ไอ้ที่พวกเซียนเนี่ยโกหกมาหลายสิบปีเนี่ยนะครับเม็ดผงก้อนผงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับโกหกทั้งเพ นะไอ้ก้อนผงนั่นที่มันบอกกับเม็ดผงอ่ะไอ้ก้อนผงพุทธคุณมันก็ปูนเปลือกหอยนี่แหละ นะ ส่วนผงพุทธคุณจริงๆเนี่ยนะครับมันเป็นผงช็อก ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับต้องเข้าเครื่องตรวจสอบโลหะธาตุเท่านั้นนะฮะต้องวิเคราะห์ด้วย เครื่องโอลิมปัสก็ได้ XRF ก็ได้นะครับที่ตรวจตารางธาตุได้หรือเซมก็ดี นะครับมันถึงจะรู้ นะ ไอ้มองด้วยกล้อง 10x 20x 30x แม้แต่นี่กล้อง ขยายนะครับ500เท่ายังมองไม่ออกเลยว่าตรงไหนเป็นผงพุทธคุณเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ สาระสำคัญก็คือต้องดูว่าพระองค์นี้สร้างจากแคลเซียมตามตำราหรือไม่ นะครับ วิธีการทำนะ เป็นสูตรตามตำราหรือไม่ เข้าใจไหมฮะ สูตรตามตำราคืออะไร สูตรตามตำราก็คือต้องเป็นปูนเปลือกหอย 70% นะครับ ปูนพวกนี้ต้องเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนที่ไม่สูง นะ500 600ถึง700องศาสูงสุด เพราะฉะนั้นปูนเปลือกหอยในพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์นะครับจะต้องมีคาร์บอเนต นะถึงจะตามตำรา พอปูนมีคาร์บอเนตเนี่ยนะ150 ปีผ่านเนี่ย เราก็จะเห็นลักษณะการงอกของแคลไซต์เนี่ยเพื่อนดูนะครับนะที่เดินที่คลุมเนี่ย ใช่ทั้งหมดเลยนะนี่คือแคลไซต์นะครับมันจะเกิดขึ้นและเห็นได้ชัดในพระ150 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ160 170 180นี่ยิ่งเยอะ นะครับเราจะพิจารณาได้ง่ายเลยพระ170 ปี180 ปีเนี่ยนะครับกายภาพมันจะมีให้เห็นเยอะๆนะครับการงอกการเดินการคุมของปูน เนี่ยเหมือนตรงนี้ก็160 ปีแล้วนะครับนะ160 ปีขึ้น แต่จุดไหนเป็นพระยุคกลาง นะครับ เห็นไหมที่เราเห็นปูนเนี่ยนะ เป็นฝ้าเป็นปูนนี่คือแคลไซต์มันเดินมันงอกมันคุมเห็นไหม แล้วผิวนี่แห้งหดเหี่ยวหนึบแน่น แกร่งแข็งนะครับนี่คือธรรมชาติของแคลเซียม การอยู่รวมกันของเนื้อปูนความหนาแน่น เห็นไหมแทบจะไม่เห็นช่องว่างเลย150 ปี160 ปี นะครับ มันเป็นธรรมชาติของพระแท้ที่เราเห็นมองได้ชัด นะ เนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธาน ดูฐานเนี่ย ตัวตรงองค์พระเส้นซุ้มโยเล็กน้อยพระเกศจรดซุ้มเห็นนะ พระองค์นี้ก็ผมว่าเป็นพระที่ผ่านสภาพการฝนใช้ทำยานะส่วนมากเนี่ย มนๆอย่างเงี้ยนะครับฝนทำยามาทั้งนั้น นะ ผ่านสภาพการใช้งานมาจริงๆใช้ทั้งบูชาใช้ทั้งทำยากินนะครับกินได้นะแคลเซียม รับประทานได้ เรามาดูที่เนื้อนะครับ นี่ เป็นภาพของ FC ที่ส่งมาหลายวันแล้วนะครับแต่ผมไม่มีเวลานำมาลงให้ นะ มาอยู่ที่ผมก็ค้างหลายวันแล้วนะครับนะ10 วันได้แล้ว เพราะว่าต้องสลับไปลงเหรียญให้แล้วก็สลับมาเป็นพระสมเด็จนะครับแต่ละคลิปก็ล่อเป็นชั่วโมงอ่ะเพื่อน นะ เพราะฉะนั้นพระเนี่ยผมไม่ใช่ว่า เพื่อนๆส่งมาคนหนึ่ง10 องค์20 องค์ก็มีนะ มันไม่ได้แท้ทุกองค์อ่ะบางคนส่งมา20องค์30องค์ไม่แท้สักองค์ก็มี นะครับเพราะฉะนั้นพระแท้เนี่ยก็มีไม่น้อยแต่พระเก๊มันมีเยอะกว่านะครับเป็น20-30 เท่า นะครับกว่าเราจะเจอพระแท้สักองค์เนี่ย แต่ที่ผมได้นำมาลงเกือบทุกวันเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเพื่อนๆส่งมากันเยอะมาจากหลายที่นะครับ มันก็เลยมีพระที่เราคัดที่มีของแท้มาลงในช่องบ้างได้บ้างนะ เข้าใจไหม กว่าจะได้เนี่ย เพื่อนๆส่งกันมาเนี่ยนะครับจาก50องค์เนี่ยผมคัดเนี่ยนะครับ พิสูจน์แล้วดูแล้วพิจารณาแล้วนะครับแท้สัก2องค์ นะก็ได้นำมาลง ได้นำมาโปรโมทให้และผมก็ได้ถือโอกาสนำให้เพื่อนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยนะครับ สมเด็จวัดระฆังที่สร้างจากแคลเซียมผงปูนเปลือกหอยนะ ตามตำรา ตามประวัติศาสตร์ เนี่ยดูเดี๋ยว อันดับแรกเราเห็นความแห้งความเก่าของเนื้อปูน เห็นแคลไซต์ของปูนที่เดินที่งอกที่คุมเพื่อนดูเลยเนี่ย โอ้ยผลึกขาวๆนี่ใช่ทั้งนั้นเลยนะนี่เดินนี่แคลไซต์หมดอ่ะ <coughs> เห็นไหม มันเดินเยอะมันคุมเยอะนะครับเพื่อนมันดูง่ายปูนเห็นไหมมันมีตีน นะครับ เนี่ย เห็นอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนมันจะพิจารณาได้ง่ายเลยสำหรับเนื้อพระของแท้นี่นะครับ นะอย่างเงี้ยแคลเซียมแน่นอนเพราะปูนปลาสเตอร์มันมีงอกนะครับ เข้าใจไหมเนื้อพลาสติกมันมีงอก พระเก๊ทำจากกี่วัสดุกี่ชนิดนะ ปัจจุบันเนี่ยผมว่าทุกคนศึกษาพระก็ต้องรู้แหละ พระเก๊ทำจากปูนปลาสเตอร์นะครับ ปูนซีเมนต์นะเรซิน เนื้อพลาสติกนะครับ ที่ทำปลอมกันมาเนี่ยปูนขาวนะปูนเปลือกหอยใหม่ นะครับอันเนี้ยถ้าเราดูคือปูนเปลือกหอย 70% แต่มันเก่าแล้ว เราพิจารณาได้จากอะไรเห็นไหมเราพิจารณาได้จากการงอกการเดินของปูนเห็นไหม ดูเลยครับเนี่ยนะดูตั้งแต่ท่อนแขนเนี่ย งอกขึ้นมาเป็นไขเป็นผลึกเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่าการเดินการงอกของปูนเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเยอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็พิจารณาได้ง่าย ส่วนเหลืองๆนี่ก็คือคราบอะไรคราบตังอิ้ว คราบน้ำว่าน นะ พอพระเนี่ยนะครับมันเก่าเนี่ย20 ปีมันก็ระเหยออกมาแล้วนะครับพระที่ผสมน้ำมันน้ำว่านเนี่ยทุกชนิดไม่ว่าเนื้อดินเนื้อผง20 ปีจะมีลักษณะการงอกของกลุ่มน้ำว่านน้ำมันที่ระเหยจากผิวชั้นในออกมาชั้นนอก นะครับ ไหลออกมางอกมามันก็จะเห็นความเหี่ยวความฉ่ำแล้วต่อไปมันก็จะแห้งจะระเหยย่อยสลายไปตามสภาพและกาลเวลา นะ มันไม่สามารถที่จะติดอยู่คงทนถาวร ตอนนี้เราอาจจะเห็นอย่างนี้นะครับถ่ายภาพถ่ายคลิปให้ลูกดูสิฮะ ตกไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมาดูดิครับผมว่าสีเหลืองเหล่านี้เริ่มจางหายไปหมดแล้ว อีก50 ปี100 ปีข้างหน้าก็ไม่เหลือ นะนี่มันเป็นธรรมชาติของ การย่อยสลายนะครับ เนื้อปูนเนี่ยต่อไปมันก็เดินคุมเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ยมันขึ้นเป็นไข อย่างเงี้ย มันก็ขึ้นไปเยอะ นะครับเพราะว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นแคลเซียมครับเป็นปูนเปลือกหอย มันก็จะเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว นะของพระแท้ องค์นี้มวลสารเยอะนะครับมวลสารดี เห็นไหม หินเทาเม็ดข้าวเม่าเม็ดดำเห็นไหมผงแร่เหล็กไหลไพดำ นะครับรัตนชาติ เนี่ยสีแดงเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยแท้ 100% นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์นี้เจ้าของก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับเพื่อนเปิดไว้ไม่แพงนะพิมพ์พระประธานนะดูเต็มพิมพ์ก่อน นะครับองค์นี้เปิดไว้ 19,000 บาทนะฮะ เขาต้องการใช้ตังค์อะนะนี่ราคาถูกที่สุดแล้ว นะครับลดได้แค่1,000 เดียวเจ้าของบอกนะครับ นะ ได้แค่1,000 เดียว นะครับต่อรองได้แค่1,000 เดียว ดูเต็มพิมพ์ไว้เห็นไหมพิมพ์ทรงก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับถ้าผ่านสภาพการใช้มาบ้าง นะ แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับความเก่า มันผ่านการเวลามาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับเพื่อนนะมันก็ต้องผ่านสภาพการใช้ นะทุกองค์แหละผ้า แล้วแต่ว่าใครจะใช้มากใช้น้อยเก็บดีเก็บไม่ดี นะครับก็แต่ละองค์ก็แตกต่างกันไป มาดูเม็ดดำเนี่ยอันเนี้ยเม็ดดำจริงเดี๋ยวเราจะลงไปที่ก้อนอีกตัวหนึ่งนะครับไปดูมวลสารเม็ดดำๆก้อนนี้ นะ นี่แดงแร่เหล็กไหลไฟดำเห็นไหมก้อนดำๆในเนี้ย เนี่ยนะครับ เห็นไหมดำนินๆเนี่ย พวกเนี้ยเป็นไฟดำนะครับ เนี่ยเราดูเห็นไหมเป็นผึกเป็นปลุยปุยขาวๆเนี่ยอันนี้แคลไซต์อย่างนั้นเพื่อนนะครับนี่แคลไซต์นะ เห็นไหมเนี่ยเดินงอกคุมทั้งองค์เลย ขนาดเราไม่ลงไปที่200 เท่า300 เท่าเห็นไหม ภาพกว้างนี้ยังเห็นการงอกเพียบ นะครับ เนี่ย ผมเคยนำไปตรวจอยู่นะครับนะด้วยเครื่องโอลิมปัสเนี่ย นะครับ แต่ผมเป็นคนละพิมพ์นะ 45% นะครับแคลเซียมนะ160 กว่าปี พาเนี่ยนะครับงอกจัดๆอย่างเงี้ย เนี่ยดูเดียว ดูการเดินการงอกของผิวปูน นะองค์เนี้ย150 ปีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกินนะครับ ไปถึงพายุกลาง160 กว่าปีอ่ะองค์เนี้ย ดูแคลไซต์เนี่ย เนี่ยเพื่อนดูลักษณะการเดินการงอกแคลไซต์ไหม เดินคุมเลยมาเนี่ยเพียบเลย ยิ่งงอกเยอะเดินเยอะหนึ่งเพื่อนนะครับอายุเยอะนะสร้างมาก่อนเข้าใจไหม ดูดิครับ เนี่ย แคลไซต์ เนี่ยใครได้องค์นี้นะครับนำไปขึ้นคอได้เลยนะครับแท้ 100% นะครับแท้ 100% เนื้ออย่างนี้ผมไปตรวจนะครับทุกองค์ไม่พลาดทุกองค์ นะเดี๋ยวนี้เราพอเรามีพระแท้นะครับที่กายภาพถูกต้องมวลสารตั้งต้นถูกต้อง นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างที่เราเคยตรวจสอบนะทางหลักวิทยาศาสตร์นะครับโดยการตรวจอายุของแคลเซียมเนี่ย นะมันจะแท้เหมือนกันหมดนะครับเพื่อจะเนี่ยอย่างเงี้ย ดูดิครับ การเดินการงอกของปูนนี่นะ ทั้งพื้นผิวชั้นล่างบนซุ้มชั้นบน เห็นไหมเนี่ยเดินไต่งอกขึ้นมาเป็นก้อนเป็นผลึกเต็มไปหมด เห็นไหม ทั้งองค์อ่ะ เนี่ยแล้วเจ้าของเปิดไม่แพงด้วยนะครับองค์นี้เนี่ยดูก้อนแคลไซต์มันนี่ผลึกแคลไซต์เหมือนเลยซุ้มเนี่ย งอกขึ้นมาเป็นไขเลย นะครับ องค์นี้ในราคาไม่แพงผมขอแนะนำเลยนะ ผมนี่มีเยอะแล้วนะครับเพื่อนพระสมเด็จเนี่ยนะ 30-40 องค์นะก็ไม่ใช่ว่าจะแฝงหมดนะก็จะเนี่ย แฝงอยู่แค่เต็มที่ก็2 องค์นะครับ ที่เหลือก็มีไว้นั่งส่องนั่งชมนะ ตามความชอบ นี่เม็ดแดงซุ้มกอ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ เม็ดแดงซุ้มกอเห็นไหมนี่เม็ดแดงกำแพง นะ เดี๋ยวเราจะลงไปที่กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดมวลสารเหล่านี้ นี่ดูภาพกว้างๆ ดูด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปที่กล้องกำลังขยายอีกตัวหนึ่งมวลสารดีนะครับองค์นี้ นะทั้งหน้าทั้งหลัง เนี่ยเม็ดแดงเนี่ยนะครับนี่แดงซุ้มกอ เนี่ยขึ้นเนี่ยเป็นปุยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเพื่อนดูนายไหม นี่ การงอกของปูตรงนั้นแหละ นะครับชัดเจน <coughs> เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูมวลสารนะ ตัวนี้เลนซูมนะครับขยายนะดูพิมพ์ดูอะไร ลองดูมวลสารด้านหน้าก่อน เนี่ยดูเม็ดดำ เห็นไหมแร่เหล็กไหลไพรดำ นี่พอดูใกล้ๆมาเนี่ยแคลไซต์งอกจากเนื้อทั้งนั้นเพื่อนดูดิครับนะเดินคุม เห็นได้ชัดเลยนะนี่คือแคลไซต์นะครับที่งอกในปูนเปลือกหอย เนี่ยสีส้มๆนี่น่าจะเป็นพวกแร่รัตนชาตินะเนี่ย ส้มแดงๆเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นมวลสาร เนี่ยดูก้อนแคลไซต์เนี่ยเพื่อนดูก้อนเนี่ย เห็นไหม นะครับพระที่งอกเป็นก้อนเป็นผลึกอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนดูเนี่ย เห็นไหมฮะ มันทำปลอมไม่ได้นะครับเบื่อ ในพระเกเนี่ยนะครับ มันทำปลอมไม่ได้ แต่งไม้ใกล้เคียงก็เป็นแค่เนื้อพลาสติกนะครับนะผมบอกไว้เลยนะ เนี่ยดูมวลสารเม็ดแดงๆเห็นไหมรัตนชาติเมื่อกี้แหละ เนี่ยดูแคลไซต์เห็นไหมที่เดินที่งอกที่คุมเนี่ยเนี่ยเพื่อนดูเนี่ย เห็นไหมมันงอกจัดมากนะครับพระเนี่ย มันบ่งบอกได้ถึงอายุนะ เนี่ยดูเนี่ย เมื่อกี้ที่เราดูภาพกว้างๆเห็นไหมพอเรามาดูใกล้ๆ เห็นไหมมันไม่เรียบเลยนะครับเบื่อนพื้นผิวเห็นไหมแคลไซต์เนี่ยมันเดินมันงอกมันคุมมีสูงมีต่ำเต็มไปหมด เนี่ยนะครับ เห็นไหมงอกจากผิวทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เป็นลักษณะการโปกการแต่ง เห็นไหมแคลไซต์ ดูเนี่ย งอกคุมผิวทั้งองค์ เนี่ยมวลสารนะฮะ เป็นกลุ่มแร่แน่นอนพวกเนี้ย ดูเนี่ย ดูแคลไซต์ เห็นไหมงอกเป็นก้อนเป็นผลึกเลยเบื่อเนี่ยมันจะทำปลอมได้ไงพระปลอม นะอันนี้มันต้องเกิดขึ้นด้วยอายุของพระนะครับ ขึ้นมาเยอะมาจัดอย่างเงี้ยนะฮะมันต้องเป็นพระที่มีอายุการสร้าง นะครับเก่าจริงๆถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ เนี่ยไปดูพระเซียนเนี่ยพอมันขยายขึ้นมานะมันไม่มีแคลไซต์แบบนี้เลย พระเซียน20 ล้าน30 ล้านไม่มีแคลไซต์งอกเลย สรุปว่าไงสรุปว่าในตำราตำหนิในพิมพ์ตามหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ ไม่ปลอมทั้งเพ นะครับ คือเรื่องจริงอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมก็ซื้อมาดูนะครับพวกหนังสือพวกนี้นะแต่เราไม่เคยดูเข้าใจไม่เคยรู้เรื่องเลย นะครับว่าพระแท้ มันดูยังไงถึงจะเป็นดูแท้จริงๆเขาต้องใช้หลักการดูยังไง เซียนมันไม่เคยพูดถึงมันใช้หลักการพิมพ์กับตำหนิอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาแบบ ประวัติศาสตร์ ศึกษาวิทยาศาสตร์ศึกษาหลักกายภาพนะ ศึกษา วัสดุมวลสารตั้งต้นเหล่านี้ เราจะเข้าใจเลยว่า พระสมเด็จของแท้นะครับที่มีความเก่าที่ทันยุค150 ปีเนี่ยนะฮะ มันต้องมีแคลไซต์ขึ้น เห็นไหม เพราะว่าตามประวัติศาสตร์แล้วปูนเหล่านี้นะครับ มันเป็นปูนเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนที่ไม่สูง เพราะฉะนั้นปูนเหล่านี้มันต้องมีคาร์บอเนต แล้ววิทยาศาสตร์ก็ตรวจสอบมาแล้วนะครับ DNA ก็คือเปลือกหอยแครงตามตำรา นะ เนี่ยแคลเซียม ที่มาจากปูนเปลือกหอยไม่ใช่แคลเซียมที่มาจากหินปูน นะครับหรือปูนขาวไอ้พวกนั้นคือกลุ่มหินปูนภูเขานะครับ นะไอ้ปูนขาวอ่ะก็คือหินปูนนะครับ มันไม่ใช่แคลเซียมที่มาจากกลุ่มปูนเปลือกหอย เครื่องมันก็วิเคราะห์ได้นะครับเดี๋ยวนี้ นะว่า DNA ของแท้จริงเนี่ยนะครับถ้าตรงตามประวัติศาสตร์นะในตำราของอาจารย์เตรียมพวายท่านก็บันทึกเอาไว้ ไอ้เซียนมันก็บอกว่า นะศึกษามาจากตำราเล่มเดียวกัน ชุดเบญจภาคีของอาจารย์เตรียมพวาย นะครับ แต่พวกนี้มันไม่ได้เอาตำราศึกษาทั้งเล่มนะมันมาประยุกต์ก็บอกว่า ต้องพิมพ์อย่างนั้นพิมพ์อย่างนี้ตำหนิอย่างนั้นตำหนิอย่างนี้ มันเป็นเรื่องอุปโลก นะครับผมบอกไว้เลย โกหกนะแม่งจะขายพระของพวกตัวเองอย่างเดียว พระกลุ่มอื่นของใครเนี่ยตีเก๊หมดคนอื่นมาตั้งสมาคมมาตั้งสถาบันไม่ได้นะ พวกเหี้ยนี้โจมตีหมด นะครับ ไม่น่าเชื่อถือพระปลอมนะราคาถูกอย่างนั้นพระแท้นะครับ เขาไม่ได้วัดกันที่ราคานะครับผมบอกไว้เลยนะ คำว่าความแท้เนี่ยนะครับไม่สามารถบอกกันที่ราคาได้ นะว่าราคา10 บาทราคา100ราคา 1,000 100,000 1 ล้านแล้วมันจะแท้นะ มันไม่สามารถบอกที่ราคาได้ เข้าใจไหมครับ มันต้องดูที่เนื้อเป็นหลักเนี่ยนะ ดูที่วัสดุดูที่เนื้อดูที่กายภาพ นะครับ ว่ามันแท้ตามประวัติศาสตร์ไหมเราก็ต้องศึกษาประวัติศาสตร์ควบคู่ด้วย นะครับ นักวิทยาศาสตร์ที่เขาวิเคราะห์เนี่ยนะครับเขาก็ใช้ตำรา นะประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นตัวบันทึกเป็นตัววิเคราะห์นะครับ นี่เม็ดแดงเพื่อนดูเนี่ย ซุ้มก่อแคลไซต์งอกทับอะไรเนี่ย นะครับ พระของแท้ถ้ามีแคลไซต์ปกคลุมงอกทับเม็ดมวลสารเนี่ยนะครับเก่าทุกองค์เห็นไหม ดูเนี่ยฝังเม็ดแดงใต้แคลไซต์อ่ะ ดูเนี่ย แล้วขึ้นมาเป็นไข่เพื่อนดูนะครับเป็นปุยสวยมาก เนื้อใน ดูเนี่ยพอเราลงลึกลงกล้องหินเขี้ยวหนุมาน เห็นไหม แล้วดูแคลไซต์ใครจะมาทำปลอมได้ นะครับ องค์นี้พอดูเนื้อในสวยมาก เห็นไหมนวลเป็นผลึกเลย ดูเนี่ย เหมือนก้อนเมฆ เนี่ยคือลักษณะของ ก้อนแคลไซต์นะครับเนื้อแคลไซต์ แต่ในพระแต่ละองค์มันก็ขึ้นมากน้อยไม่เท่ากันนะครับเบื่อนะ แต่ถ้าเจอขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมั่นใจได้ว่าแท้ นะครับมั่นใจได้ว่าแท้แน่นอน เนี่ยเม็ดดำนะครับที่เขาเรียกว่าผงก้อนถ่านที่มาจากก้อนพิมพ์ เห็นไหมเนี่ย ที่ในตำราหลวงปู่คำบอกว่ามาจากพิมพ์ ไม้เก่าๆที่เอาไปเผาอะแล้วมาตำ เห็นไหมมันยังมีเศษเล็กๆดำๆเนี่ยนะครับเนี่ยมาจากก้อนถ่าน ไม่ใช่ผงก้านธูปนะครับผงก้านธูปจะไม่เป็นก้อนอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นขี้เถ้า อันนี้มันเป็นก้อนแน่นอนแม่นะ เนี่ยมีเกล็ดมีเกล็ดเล็กๆด้วยนะดำๆเนี่ย นะฮะ ตำรานี้อยู่ในตำราหลวงปู่คำ นะครับ มวลสารที่เป็น พิมพ์ไม้เก่าแล้วนำมาเผาตามเป็นมวลสารเนี่ยนะครับ แต่ที่ยึดถือกันมากที่สุดก็คือตำราของอาจารย์เปรียมพวายนะครับผู้จัดชุดเบญจภาคีเนี่ยนะทุกคนก็ศึกษา นะครับสายวิทยาศาสตร์ก็ศึกษาตามตำรานี้แหละ นะครับจึงสรุปได้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะที่สร้างจากปูนเปลือกหอย 70% นะครับตามตำราของอาจารย์เปรียมพวาย ต้องมีแคลไซต์ทุกองค์นะครับต้องมีแคลไซต์งอกทุกองค์ นี่ดู หินเขี้ยวหนุมานเห็นไหมกับเม็ดแดงซุ้มก่อ เนี่ยเพื่อนดูดิครับพระชาวบ้าน เนี่ยเม็ดแดงกำแพงซุ้มก่อนะครับหรือพระกำแพงนั่นเอง นะพระซุ้มกอที่นำมาทำใส่ก็มีหลายกลุ่มนะครับเพื่อนมีหลายกลุ่ม พระซุ้มกอเนี่ยนะครับเวลาเราตรวจเนี่ยนะด้วยเครื่องเทคโนโลยีจริงๆเนี่ยตรวจตารางธาตุเนี่ยมันต้องมีไทเทเนียม นะยิงซุ้มกอนี่ก็สามารถแยกแท้เกได้นะครับซุ้มกอพวกนี้จะมีไทเทเนียม นะต้องตรวจขึ้นไทเทเนียม นะครับ เนี่ย ซุ้มเม็ดแดงกำแพงซุ้มกอเห็นไหม หินข้าวเม่า เหล็กไหล ไพดำ เห็นไหม พระชาวบ้านเห็นเพื่อนดูมวลสารเด็ดไม่เด็ดนะครับเห็นไหม ซึ่งของเซียนนะครับไม่เคยเห็นหน้าตาเหล็กไหลไพดำเลยเห็นไหม แต่พระชาวบ้านเพื่อนดูดิครับเหล็กไหลไพดำเป็นก้อนเลย เห็นไหมนี่หินเขี้ยวนุมานเม็ดแดงกำแพงซุ้มกอองค์เนี้ยนะครับมวลสารได้2เด้ง3เด้งเลยนะครับมวลสารจัดจ้าน เนี่ย ดูเลย เหล็กไหลเพดาน แล้วแคลไซต์ก็ขึ้น ดูเนื้อดิครับเห็นไหม ไม่มีรูเลยเพื่อนเข้าใจไหมแน่นเปรี้ยแคลไซต์ก็ขึ้นเห็นไหมเนื้อปูนก็แน่น นะครับมันบ่งบอกได้ถึงความแท้นะนี่ขนาดขยายขึ้นมานะครับ200-300 เท่าอ่ะนี่เลนขยายตัวนี้360 เท่า นะครับ กล้องตัวนี้ที่ผมใช้มี3เลนนะฮะเลน500 500 เท่านะอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้ใช้ นะครับ นานๆจะใช้ทีส่วนมากจะใช้กล่องพวก เนื้อพระรอดนะฮะ ดูเส้นใยหินนะในพระรอด นะจะใช้ตรวจใช้ดูพระนดิน แต่แค่พระสมเด็จนะครับนะไม่ว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลาย ใช้แค่เลน2ตัวนี้ก็สามารถแยกแยะแท้เกได้แล้วนะครับ เนี่ยดูแคลไซต์มาในงอกคุมเต็มไปหมดเลยเพื่อนดูเลย ทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะการเดินการงอกของปูนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับบ่งบอกได้ถึงความแท้ ในพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะนี่เห็นไหม เม็ดแดงอีกกำแพงซุ้มกอเห็นไหม มวลสารเยอะนะครับองค์นี้มวลสารเยอะ นี่หิน เขี้ยวหนุมาน มีหลายสีนะครับพวกหินเขี้ยวหนุมานเนี่ยนะแดงอมส้มก็มีนะครับเทาเข้มเทาอ่อนก็มี นะครับ นี่ทองคำ เห็นไหม เนี่ย เกล็ดผลึกทองคำเนี่ย องค์นี้มีน้อยนะครับบางองค์นี่ขึ้นทั้งองค์เลยนะครับตะไบทองนะ มันมีทุกองค์เลยเพื่อนนะครับอาจจะฝังอยู่ในเนื้อนะครับไม่ได้โผล่ออกมาผิวเนื้อ เนี่ยแค่เห็นแคลไซต์ขึ้นอย่างนี้ก็นะครับชัดเจนแล้วพระเนี่ย นะ เห็นแคลไซต์งอกจัดทั้งองค์อย่างเงี้ยนะครับ นะแขวนไว้บูชาไว้นี่ชื่นใจได้เลยนะครับเพื่อนนะแท้แน่นอน ตามมาตรฐานตามประวัติศาสตร์การสร้างนะครับสมเด็จวัดระฆังในยุคสมเด็จพุทธจารย์โต 100% นะครับเนี่ยดูไว้เป็นเนื้อครูดูไว้เป็นตัวอย่างได้ด้วยนะครับ แล้วองค์นี้เจ้าของก็ เปิดไม่แพงนะครับเดือนนะเปิดไม่แพงลดได้1,000นะ 19,000นะ นี่ส่งมาหลายวันแล้วนะครับเพื่อนผมก็มัวแต่ลงเหรียญลงผ้าคนอื่นที่ส่งมาก่อนนะครับนะไม่ได้ลงให้เขาอ่ะ เนี่ยวันนี้ก็นะได้นำมาลงให้นะครับ เนื้อหามวลสารดีนะครับตามประวัติศาสตร์ตามตำรา สมเด็จวัดระฆังเนื้อผงปูนเปลือกหอยพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มพิมพ์อีกทีนึง พิมพ์นี้นะครับนำไปขึ้นคอไม่ต้องอายใครเลยนะ เนี่ยเป็นพิมพ์พระประธานด้วยพิมพ์นิยม พิมพ์ใหญ่ พระประธาน นะครับเก่าแท้ดูง่ายเลย สนใจก็ตามราคาที่ลงไว้นะครับเพื่อนนะแคปภาพหน้าจอแล้วก็ทักมาที่ช่องทางไลน์ได้นะครับเจ้าของก็เปิดไว้ไม่แพงแล้วนะครับก็อย่าไปต่อเขาเยอะเขาลดให้1,000ก็แค่นั้นนะครับต่อมากกว่านั้นนะเขาก็บอกว่ามันถูกแล้วนะ ก็เอาตามราคาที่ ผมลงไว้นั่นแหละ นะครับลดได้1,000โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ